สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาออกทริปนะครับ ผมเป็นมาเที่ยววัดป่าภูผาสูงนะครับ แต่ว่าระหว่างทางเราก็มาแวะดูน้ำตกวะภูแก้วก่อนนะครับผม
เนี่ยให้อย่างนี้
นี่นะครับ
จับเลย
แต่ว่ามันไม่มีน้ำตกนะครับผม
เหมือนมันน้ำจะแห้ง
เออแต่แม่ง
เหมือนที่เอสพูดอยู่
แต่แม่งเงียบจริง
เดี๋ยวส่งให้พี่เอสดูอะ
อะเงียบมากนะครับผม สถานที่ นี่ฮะ ก็ไม่ค่อยมีน้ำครับ จะมีน้ำไหลมานิดนึงนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำตกพระภูแก้วนะครับผม ซึ่งก็อยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม นะครับ นี่ธรรมชาติ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผม นี่ก็จะเป็นทริปแรกนะครับที่ผมเพิ่งเคยขี่รถมาชมนะครับ ชมวิวนะครับ มาหาถ่ายรูปนะครับ ธรรมชาตินี่ข้างบนก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับในป่าก็จะเป็นแบบร่มรื่นนะครับผม ธรรมชาตินะครับ สวยงามมาก แต่ว่าน้ำมันก็ไม่มีนะครับ ช่วงนี้คือน้ำมันจะแห้งนะครับ น้ำมันแห้งมันก็เลยไม่มี ไม่มีน้ำนะครับ เราก็จะมายืนเล่นอะไรได้ครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับ ที่น้ำตกวะภูแก้วนะครับผม นี่ผมก็มาเที่ยวก็เลยถือโอกาสถ่ายวอล์กนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนี่บรรยากาศสวยนะครับ ร่มร่มรื่นมากเลยนะครับผม เดี๋ยว ผมจะไป สถานที่ไหนต่อเดี๋ยวก็ รอรับชมกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปวัดป่าภูผาสูงต่อนะครับเดี๋ยวก็ไปชมวิวที่นั่นอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยว ขออนุญาตไปขับรถไปก่อนนะครับผมเก็บของเดินทางต่อกันก่อนนะครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็เดินทางมาที่ วัดป่าภูผาสูงนะครับผมก็มาเที่ยวนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวพาไปชมวิวนะครับว่า
เป็นยังไงวะ
จะสวยขนาดไหนนะครับผม
อู้มองขึ้นมาเลย
บรรยากาศสวยงามมาก นี่เป็นวิวนะครับ สวย นี่ครับผม สวยงามมาก
ตกลงไปเป็นยังไงวะ
ตกลงไปก็เรียบร้อย
คือกูที่เบ
ป่าคือชีวิต ระวังเด้อเดิน นะครับก็
ข้างล่างมีผ่าทางเลยวะ
สวยมากนะครับวิว นี่วิวนะครับ ไอ้วิวนะครับผม นี่นะครับ ผาต้านลม คือวิวสวยมากนะครับผม นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะครับเป็นวิว ที่สวยงาม ข้างล่างเป็นเหวนะครับค่อนข้างอันตรายอยู่พอสมควร อันนั้นเป็น ครับผม นี่เราก็ มาอยู่ที่วิว หน้าผานะครับ ถือว่าสูงอยู่นะ สูงแล้ว เราวันนี้มาเที่ยวที่ วัดป่าภูผาสูงนะครับผมก็เป็นวิวธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆถ้า ว่างนะครับก็เข้ามาเที่ยวได้ครับช่วงช่วงนี้ก็เป็น สถานการณ์ยุคโควิดก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ ถ้าจะมาก็ ป้องกันตัวเองดีๆนะครับผมก็ มาเที่ยวได้นะครับผมถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับคนก็ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับผม วันนี้ก็ ถือโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาถ่าย vlog ครั้งแรกนะครับผม ก็ถือว่าวิวสวยมากนะครับถือว่าคุ้มมากนะครับกับการมานะครับผม ผมอาจจะพูดไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นการถ่าย vlog ครั้งแรกนะครับผม นี่นะครับเป็นวิว วิวหน้าผา นี่ครับ สวยมากนะครับผม ลมก็พัดตลอดนะครับมีลมมี แดด ก็ไม่ค่อยแรงนะครับผม นะฮะ นี่ก็เป็นภายใน ในก็เป็นเป็นวัดนะครับ มีสถานที่ให้เที่ยวต่างๆนะครับผม ครับผม แดดแรง พาไป เที่ยวนะครับสถานที่ต่างๆนะครับผม
ทีวีใช่ไหม
ไปเจดีย์ ทางไปเจดีย์ นะครับผม มีของ นะครับ ของเล็ก บรรยากาศดีมากครับลมรื่น ผาลากใส่ผาเออลากใส่ถูกแล้ว
นี่ไงพอ เรื่อย
ตรงนี้นะ นี่ห้องห้องน้ำปะ อ้อมไหมล่ะ
พอเรื่องพอแล้ว
นี่เป็นผาลากไทรนะครับ สวยมาก นี่เป็น ล่างเป็นป่านะ คือสวยมากๆนะครับผมธรรมชาติ นี่นะครับ เห็นวิวชัดเจนนะครับ นี่เป็นกุฏิพระนะครับ เป็นบรรยากาศหน้าผา ก็จะมีชิงช้านะครับ ระวังเด้อ
ไม่แล้ว ไม่ไม่จะพูดใน YouTube
ไม่เสียงไอโฟนมันโอเคอยู่ นี่ครับสวยมาก เดี๋ยว สวยด้วยอันตรายด้วยนะครับนี่ ครับผมวิว วิวนี่หลักหลายล้านเลยเนี่ย ตกลงไปก็ไม่น่าจะรอด <laughs> นี่นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าผานะครับ เป็นชื่อว่าผา ลากไซนะครับผม นี่ก็สวยมากนะครับผม นี่ก็จะเป็นต้นไทรนะครับนี่ตรงนี้นะ แต่ว่า ตรง เนี่ยมันจะเป็นผานะครับ ชื่อว่าผาลากไทรนะครับ ไปไป สวยมากนะครับผม ดูจุดอื่นกันต่อนะครับ
เรียนดีปะ
นี่ขึ้นไป
อ๋อมันจะลงเนินเลย
เป็นป่าสวยงาม ล้มล้ม ทางขึ้นนะ โอ้ มีมีช้างด้วย ช้างครับ ต่อนะครับ
เรียน มีข้าวเที่ยงแล้ว ขึ้นไปข้างบนไหม
สวย กราบพระเจดีย์ขึ้นไปดิ เราต้องขึ้นแล้วอย่างนี้
อ๋อนี่ไงพวก ที่ตามหาเลย
อืมโอ้นี่สวยเลยเนี่ย
เนี่ย
สวย เออเนี่ย ชมวิวอะไรนะ
ข้างบนมี
ไปอยู่ข้างบนอ่ะ
เออ
สวยมากนะครับผม ครับ สวยงาม เที่ยวต่อครับผม
วันนี้เราก็ไม่ตัดทิ้งเนอะ
เอาไว้พระ ขึ้นไปเจดีย์ปัก เนาะ
นี่ไงถังขยะ มีรองเท้า
คำขอ ศีลอะไรทุกอย่าง นี่ครับเป็น ภายในกุฏินะครับ ภายในกุฏิ ค่าน้ำค่าไฟ เราจะไปทำบุญกันนะครับผม ครับ ป่าเวียง เนี่ยรูปปั้นอะรูปปั้นช่าง นี่ นี่ถ่ายรูปปักตรงนั้นหน่อย ไหว้ก่อนไหม เจดีย์ ครับ สวยงาม ลานอโศก เขากำลังสร้าง
อืม ทำไม่เห็นเลย
ใครขึ้นไหม ใครขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นเลยไหม
ไม่รู้
นี่ไงยักษ์ที่ว่า
น่าจะได้อยู่มั้ง ขึ้นได้อยู่เขาไม่ได้ห้ามนะ
ขึ้นไปดูไหม
กรุณาถอดรองเท้านะเขาบอก
ใช่ไหม ไหน
นี่นะครับเป็นเจดีย์ วัดป่าภูผาสูงนะครับผม เดี๋ยวเดินดูเฉย เจดีย์ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะอันนี้ก็เขากำลังสร้างเพิ่มเติมนะครับผม ใช่ไหมนะ <laughs> เขาไม่เห็นถอด ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ถือว่าได้มาเที่ยวมาชมวิวนะครับผมก็ ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> คือคนเขาก็ไม่ค่อยมา ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวนะครับแต่ว่าเขามีอยู่บ้างนะครับน้อยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการถ่ายบล็อกครั้งแรกนะครับผมก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม ก็ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับไว้ ผมด้วยนะครับในช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผม ก็ มีคลิปหรือว่าไปเที่ยวอะไรอีกเดี๋ยวผมก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย